โอ้ยหอดบ้านแล้วหอดบ้านแล้ว สวัสดีสวัสดี สวัสดีไลฟ์สดเด้อหอดบ้านหอดเหือนแล้วป้าหนาไหม ไปตลาดมาจ้าเมื่อกี้ ไปตลาดมา โอ้ยโอ้ยอหย่างนี้อหย่างนี้ หัวยงหัวยอง ไปตลาดมาโอ้ยตัวอะไร มือไปถือแอป โอ้ยไงได้อหย่างมาแน่ ได้ไก่ทอด ได้ไก่ทอดได้ปอเปี๊ยะ เอ้ย ยายสวัสดีสวัสดี เกิดอะไรเยี่ยงอะไรขึ้น หาแอปหน้าสวยๆก่อนเด้อ เออ อุ้ยมัดผมมัดผมช่วงนี้ละจ้าสวัสดีหนึ่งล้านคนดู เออ โอ้ย โอ้ยหอดบ้านใจสิขาดคุณสามีขี่ผ้าขี่มอไซค์ <laughs> พาขี่มอไซค์ใจสิขาด โอ้ย เอาไหม อืมเบิ่งแน่จะอีหยัง สวัสดีสามล้านคนดูมีใครมาดูแม่พึ่งบ้างเอ่ยรอคอมเมนต์เด้อ โอ้ยแม่พึ่งอัน เสี่ยงชีวิตไปตลาดมาอย่าสิฟันลูกเบิดก็เลยไปซื้อ ไม่ยาสีฟันให้ลูกจ้ายาสีฟันเด็กน้อย แล้วก็ได้ผัก ผักทอดมากิน ผักทอดอีหยังเกาะผักอบบ่เออ แล้วก็อีหยังปอเปียะ ปอเปียะค่ะนะนี่เอามาอ้าง แต่แม่มาฝากลูกเออ ไป สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่พึ่งลูกสามเซียนซ่าแม่พึ่งมาแล้ว วันพักผ่อนเนาะวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์มือนี่วันจันทร์หรือวันอาทิตย์ลงมือลงเล่นหรือได้บัดนี้ มื้อนี้วันหยัง พี่น้อง วันอะไรวันนี้โอ้วันจันทร์พี่น้องเออใส่เสื้อสีเหลืองวันจันทร์เป็นไงทรงผม เห็นอันไปจอบเบิ่งครูจินเขาจะมัดผมให้กัน ทักเปียให้กันว่าสั่นว่าสิมัดผมคือน้องเครดว่าจิเดี๋ยวปิดไฟอันนี้ก่อน เออปิดหลอดนี่ก่อนหลังคาบ้านหลังคาเฮือน ก็เป็นอย่างนี้แหละอูซ่อมรถช่างโต้งเหมือนเดิมสวัสดีห้าล้านคนดูมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะไปตลาดมาเมื่อกี้ ได้ปอเปียะได้กับข้าวเออมาฝากเด็กน้อย อืม มาฝากเด็กหน่อยอุ้ยคุณสามีกับฝากแบบว่าลูกสาวนอนหลับลอยไปข้าวเดี๋ยวไงไปไวมาไวว่าสีท้ายคลิปตั้งแต่ตลาดบ่มีเวลาเลย <laughs> ย่างย่างย่างดุยดุยดุยฝ้าวซื้อฝ้าวแล้วฝ้าวมาหน่อยไหม เออฝ้าวซื้อฝ้าวแล้วฝ้าวมา มัดผมให้ดูก่อนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเออเห็นแต่อัน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปอุดรติ แม่ผู้ใหญ่บ้านก็ขึ้นเครื่องบินสิมาแล้วเด้แม่เพิ่งไปจอบเบิ่งเล่าอยู่ หมู่บ้านเราไปตรวจโควิดไปอีหยังแล้วเราอัน แก้กระเป๋าขึ้นรถเมล์รถหยังรอเพื่อนรอหยังอุ้ยดาราสิมาแล้ว มัดผมเหมือนน้องเครสกันนะ อืม ขออนุญาตมัดผมเหมือนน้องเครส <laughs> ฮิห้าร้านคนดูคือว่าล่ะเฮ้ เด็กน้อย เด็กน้อยทำอะไรก็น่ารักเนาะ ผู้เฒ่าก็อยากลดอายุไปยังสันเนาะอืม ลดอายุคิกุไหมเขาก็เมียน ไอ้ตุ้ยมามัดผมให้แม่พึ่งก็มัดเอา <laughs> ฮิว มัดผมทรงอะไรเนี่ย แม่นางแม่นางพุงนำนมพอดี <laughs> อิว สวัสดีสวัสดีคุณวาสนา สวัสดีคุณจิราภาสวัสดีพี่คิมหัน จูฮุกกูสี่ร้านคนดู ไปจอบเบิ้งกัน คู่จิ้นเขาจะทักเปีย เอาแบบมาไอ้ตุ้ยทักมาเป็นมาตีไอ้ตุ้ยก็เลยมัดได้จุกทรงนี่ไอ้พึ่งเคสผมทรงน้องเคสเก๋บ่กิ๊บเก๋ไหมกิ๊บเก๋ไหมเออ ไปจอบเบิ้งกันผู้ใหญ่บ้าน ไปเที่ยวริมฝั่งโขงเมื่อกี้เขาไล่สดกันแวบๆอยู่ไม่พึ่งก็ไปตลาดบาดนี้ เออเขาไปกินอาหารฝั่งโขงริมโขงโกกิก็ส่งรูปมาให้ดูอยู่ ไปกินอาหารอันริมโขงหนองคายชิวๆเด้ เออริมโขงเนาะเออเขาไปทางอุดรหนองคายเหรอไปเที่ยวไปพักผ่อนไป พักผ่อนหย่อนใจมาสั่นรอรับคุณแม่บ่คุณแม่แล้วก็สิมา กักโตคุณแม่นก คุณย่าน้องนาริตะจะบินกลับไทยแล้วเด้อข่าวสารแสงทองฟินแลนด์ติดตามได้เด็กน้อยไปใส่เด็กน้อยอยู่ในบ้านจ้านอนหลับเขาก็มาจากตลาดไงได้ปอเปียเดี๋ยวสิไป เปิดใส่จานให้ลูกๆกินอยู่กับผัก กับผักทอดมาสั่น ที่ตลาดก็ขายที่ข้านสั่งออนไลน์ก็อย่างได้ยาสีฟัน ซื้อมาเทละสามหลอดเลย <laughs> ยาสีฟันเด็กน้อยสามหลอดเออ นั่นแหละมีแนวมาอ้างแค่นี้แหละ อืม มีแนวมาอ้าง มีแนวมาอ้าง กินน้ำกินน้ำก่อนป้าดผู้สามีผ้าแว่นมอเตอร์ไซค์เป็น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  ห่วงลูกไงเอาลูกไว้บ้านสามคน ย่านมันขี่ดื้อไงให้อายอายสิบสองปีเบิ่งน้อง ย่านมันนั่นย่านมันดื้อเลย เออจ้าตื่นแล้วแม่แม่มาสั่นแม่แม่เอิ่นแล้วพี่น้องเอิ่นแล้ว แม่อยู่นี่แม่มากดน้ำร้อนค่ะ แม่อยู่นี่ค่ะลูก ชิกินโกโก้ อยู่นี่ค่ะ แม่แม่ซื้อไอ้ที่ซองที่ใส่แก้วยาติมาฝากหนูด้วย ลูกคิตตี้กับยาสีฟัน กับผักอบทอดแม่สีหอบยังไงพี่น้องหอบพะลุงพลัง แม่สีหอบยังไงแม่ซื้อของมาฝากหนูอยู่ลูก ไปไปไปแม่จะเข้าบ้านแล้วแม่มากดน้ำร้อน นี่ยาสีฟันน่ารักไหม ของพอเพียง ของพอเพียงค่ะ มาแล้วมาแล้วไปเข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน เข้าบ้านก่อนพี่น้องเขาสิปิดบ้านปิดเฮือนแล้ว อยู่ในบรรยากาศเดิมๆ อู่ช่างโต้งแลนด์โรเวอร์หกล้านคนดูโบกมือทักทายโบกมือทักทาย เด็กน้อยก็อยู่ล้อนี้แหละ เออเออป้าป้าพี่น้อง บรรยากาศเดิมๆ เพิ่มเติมคือรถอ่างอ่างอีกแล้ว เมื่อก่อนนี่ขั้นสีเหลืองว่าขั้นสีเทาแล้วก็รถอันนั้นอีก มีลูกน้องมาซอยยังว่ามีทีมงานมาซอย อืมอยู่ในบรรยากาศ ต้นไม้ต้นไม้เขียวชะอุ่มคุณอ่ะพูดใบคะน้าเม็กซิกันเลยพึ่งเขียวอึมลืมอยู่แต่ที่ว่ากินกับแจวนี่ลุยอยู่ <laughs> แจวนี่ลุยไปค้นหาอยู่ในตู้เย็นก็เหลืออยู่ภูเอากับข้าวมานะลูกภู เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนครับลูก
ไปซื้ออะไรมา
ซื้อไก่ชีสไงพี่อยากกินไหม ไก่ชีสไก่ชีสของเด็กๆเออไก่ชีส มันเป็นไก่ เค เอฟ ซี หรอกไก่ทอดตลาดไอ้ผึ่งว่ามีเวลาเฮ็ดไอ้ผึ่งเฮ็ดเบียก เฮ็ดเบียกเฮ็ดหยังแพ็คของแพ็คหยังได้มือนี่ลูกค้ามาสั่งของ ลูกค้าก็มาสั่งของมองล่างไม่ก่อน ลูกค้ามาสั่งของอันนี้ ป้าดีท็อก ข้ามน้ำทะเลมาจากมาเลเซีย บ่มีมันนี่แม่เออ บางมาไล่เลยมาเอาก็เดินไปผึ่งอยู่บ่มีของน้ำแพ้วเท่ากับบ่มี มาหาเอาน้ำโตแทนโตแทนผู้ใดยากเลย ของไม่พึ่งเหลือจักกอง ประมาณสี่กองบอกของอันกองหน่อยกองใหญ่กับเมิดเออขายเกลี้ยงขายดิบขายดี มาเลเซียช่วงหนึ่งก็อันอันอัน อะไรนะค่ะตลาดอ่าคอลลาเจน บัดนี้มันดีทอค่ะตลาดน่ารักไหมกิ๊บเก๋ไหม ส่งน้องเคสนะเนี่ย <laughs> กระชากไว้บอสี่สิบหาเหลือ เหลือสิบหาได้บอเอออยากหัว อยากหัวเจ้าของพี่ภูเอามาดิลูกภู จัดกับข้าวลูก เอามาดิคะมาดิคะมาดิคะหมอลำหมอลำหมอลำมีมือใดอีกผู้ใดเดินสาย สิบหยังสิบเอ็ดสิบเอ็ดอันอยุ่นเสียงอีสานบ่ สิบเอ็ดอยู่เสียงอีสานเห็นก็เจ้าลงแบบแบบแล้วเพิ่งซื้อตั๋วไปตั้งแต่ที่เขาเจ้าว่าจัดวันเกิดย้ายนกหน่อยอุไรพรน่ะแม่แล้วเพิ่งไปซื้อไปเพราะเขาเจ้าเลื่อนอู้ตายข่อยสิได้เบิ่งบ่เนี่ย ข่อยสิได้เบิ่งบ่นกหน่อยอุไรพรว่าซั่น คือได้เบิ่งอยู่แต่ว่าญาติผู้ใหญ่บ้านก็แพ้วพ้าวบ่ไปบัดนี้เขาไป วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดบัดนี้ วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดเขาก็เลยสิ สิไปรับเชิญ นกวงนกหน่อยเขาอยู่อุดรเนาะ เขาไปรับเชิญอันวงนกหน่อยแล้วก็ของท็อปไลน์ก็มีอีกแล้วก็ของอันอีหยังสามอย่างน่ะไม่พึ่งสิบเอ็ดสิบหกแล้วก็สิบอย่างนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมาอัปเดตอื่นไปไปเบิ่งข้อมูลชั่วๆก่อนแต่ทีแน่ๆ ของอันของนกหน่อยไปแล้วเออ หาข้าวหาน้ำให้ลูกเอาจานมาลูกเอาจานมา ไก่ป๊อปไก่ชีสเนี่ยลูก ไก่ป๊อปไก่ชีส มาอัน มาอีหยังเขาเอิ้น มักพับปักพับปอกไปตั้งแต่เที่ยงอืม อืม ต้องดูตารางนะนางอยู่เออ ตารางหมอลำหมอลำไปใช้ไปกันเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะพี่แอ๊ะ เฮียสวัสดีค่ะ ทานหมากอันนี้เอิ้นหมากหยังหมากคับหมากคำแต่เอามาลูกจานกับซึ่งลูก หมักคับหมักคำจ้ะ อืมอืมมาล้างมือแล้วก็กินข้าวโหลดเลยอืม เนื้อไก่ ซื้อมาสี่ชิ้นนะลูก ไอ้หน่อยนี่จะเด็กหน่อยกินผู้ใหญ่ก็กิน ไงไก่วิงแซบแล้วก็ไก่นี่ลูกไก่ชีส
มีเป็นใจร้าย
เออเดี๋ยวแม่จัดกับข้าวให้ จัดกับข้าวให้ลูกแต่นั่นแนว อืมพันแม่ซื้อ เค เอฟ ซี กับสิอันเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบ่อันนี้สี่สิบ ประมาณนี้ไก่ก็ว่าให้ทำเหมือนเป๊ะไก่ตลาดไก่ไก่ตลาดนัด <laughs> ทรงผมน้องเคสเห็นน้องเคสกับน้องตุ้ยเขามัดผมไปจอบช่อง YouTube เขา ไปจอบช่อง YouTube น้องเคสก็ให้ไอ้ตุ้ยล้างรถให้เออ <laughs> ไอ้ตุ้ยก็เปียผมให้น้องเคสอุ้ยหวานแหววเด็กหน่อยโอ้ยอย่าหัวยังน้องเต้ยน้องเต้ยรังสิมัน โพสรูปน้อง <laughs> น้องน้องวินเนอร์แช่บอกว่าถ้าฉันเป็นผู้หญิงฉันจะรักเขาเดี๋ยวแหละ <laughs> เอ้ยอืม แต่หักมาเตาะอืม เออหัว หัวบักคักอืม อืมเต้ยเขาอ่อนมาได้ท้องเนาะเจฟซี่เขาก็หัก ทรงผมน่ารักบ่ ทรงผมน้ำเชฟ หาข่าวเห็นเอ้ยลูกกินนี่อย่าง ผัดไทย
ไม่กลับมา
อาหารสำเร็จรูปเด้อพี่น้อง อย่าว่าเด้อแม่พึ่งไม่ค่อยได้ทำกับข้าวหรอกน้อยจะทำ ซื้อตลาด แล้วก็ทำไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋น <laughs> ทำกับข้าวมันต้องใช้เวลาเนาะเพื่อนๆแล้วลูกสามคนหรองานหนาอูอีก ถ้าเฮาสิมางมเห็ดในสิกับบ่แล้วไงอืมเอาถ้วยมาลูกเอาถ้วยมา แต่งกับข้าวกำลังกันไก่มานั่งลูก กันไก่ไม่ใช่เมื่อนี้ได้อัน อีหยังเขาเอิ่นแท็บเล็ตวินโดว์ <laughs> เขาส่งมาอ้ายสั่งมาให้ แท็บเล็ตวินโดว์ว่าสั่นมือสองของญี่ปุ่น เท่าไหร่สี่พันสามพันเก้าเก้าว่าสั่น คล้ายๆอันน้องๆโน้ตบุ๊กเหรือไหมเอามาเฮ็ดเกี่ยวกับช่อง YouTube เครื่องมือทำมาหากิน <laughs> เปิดปุ๊บติดปั๊บไหมนี่เปิดปุ๊บติดปั๊บไหมเอามันดับไปแล้ว เออเดี๋ยวมือหลังกินข้าวก่อนหาข้าวให้ลูกกินสวัสดีค่ะคุณเบนได้รับแล้วเนาะกาแฟ สามกล่องคุณพี่สมัยก็สั่งโกโก้ไปเจ็ดกล่องขอบคุณนะคะที่อุดหนุนแม่พึ่งเด้อพ่อได้ซื้อกับข้าวกับน้ำเลี้ยงลูก นี่เห็นว่า กำไรจากกาแฟเล็กๆน้อยๆก็เป็นอาหารให้เด็กๆสามคน <laughs> ไก่ทอด ไก่ทอด เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเออหาหาไปซ้ำจ่ายเนาะเออบ่อยู่พ่อลอยปีจะค้นดอกพี่น้อง หาอยู่หากินโอ้ยมีอันนี้ด้วยเพี้ยนๆเขาเอิ้นมาหยังมามาเด็กๆมานี่แม่มีปอเปี๊ยะมาฝาก นี่ เอานี่ นี่มันมาของทอดเด็กหน่อยมันนี่ชอบกินของทอดอ่ามา มีปอเปี๊ยะมีผัดไทย มีอะไรอีก มีอะไรอีกเด็กๆอาจารย์มาสิภูพี่ภูยังไม่ได้จานเลย เออมามาแม่จัดกระเพรา เอานั่นแหละจัดมาให้กินหน่อยลูกเอาถ้วยน้อยๆมาใส่น้ำจิ้มหน่อยลูก เอาถ้วยน้อยๆมาใส่น้ำจิ้มหน่อยเอาแต่แก้วน้ำร้อนไม่เอามาเราไปทางไหนเอา เอาอีหยังแหน่หมาหน่อยเอ้ย เอาไปไว้ใส่ละแก้วน้ำร้อนแม่นะ เสียซ้ำ เดี๋ยวรอถ้วยรอชามอะไรลูกยังไม่แหย่แหย่อีหยังอยู่ ก็แหย่แหย่แหย่ให้หยัง มันตื่นนอนมาไงลูกสาว เอาหยังลูก หากรรไกรให้ด้วยกรรไกรอยู่ในครัว กรรไกรตัดอาหารนะลูกเอามาตัดปอเปี๊ยะ เออถ้าเบิ่งคุณยานกแล้วสิ บินเท่านี้เราก็สิอยู่ทั้งเครื่องบินอยู่ได้ไหมพึ่งวะ แล้วบินจากฟินแลนด์มาหาหลานเล่าน้องนาริตาแล้วก็กักตัวอยู่โรงแรมคืนหนึ่งว่าสั่น ค่า ค่าโรงแรมอู้ ค่าโรงแรมก็เยอะอยู่เลยเนาะเออกักตัว ประเทศไทย I love you ประเทศไทย I love you Thailand only เออ Thailand only โกโก้นาริตากินก่อนกินข้าว ย่าน ย่านกกำลังเดินทางมาแม่นเพิ่งไปอวยพรให้เราอยู่ว่าเดินทางปลอดภัยว่าสั่น มื้อนี้ก็บ่มีเวียกหยังดอกกับแพ็คของเขาเจ้าสร้างแป้งสามสี่ตลับแพ็คของขายแป้งได้ขายดีท็อกได้มื้อนี้ เออแล้วการ เฮ็ดเวียกก็ก็แก๊กๆนี่ล่ะคุ้มลูกเรียนออนไลน์ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงสามคนพุ่นเนาะต้องคุ้มเพิ่น ถ่ายรูปถ่ายหยังส่งครูเห็นไหม คุ้มเฮ็ดเด็กหน่อยหันผู้ใหญ่บ่เฮ็ดน้ำมันก็บ่อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ย่านกกำลังบินมาเนาะโอ้ยกระทบไรด่าล่าเฮา <laughs> กินโกโก้นาริตาจ้านี่แม่คุณนั่นวาสนานี่เรากินเราลงตั้งหลายกิโลแหม่เออทั้งเราออกกำลังกายไม่เพิ่งผมมีเวลาเนี่ยเลยเสื้อหน้าเสื้อหลัง พากันเที่ยวหาน้องนาริตเออน้องนาริตาไปเที่ยวฝั่งโขงคุณแม่พยอมหวัดดีจ้า เวนคุณแม่บ่ไปเบิ้งกันวันที่สิบเอ็ดนี่เขาไปเล่นวงนกหน่อยอยู่ในอุดรแม่บ่ไปบอกแม่บ่ไปให้กำลังใจบิ๊กแพ้วแม่ อยู่ใกล้ไหมสวัสดีค่ะแม่น้องพอใจ คุณแม่พยอมแล้วอยู่อันแล้วอยู่บ้านเชียงเนี่ยนี่คุณแม่พยอมนี่ พี่ว่าแล้วเหมาอันวงแพ้วพ้าวไปเล่นไหม <laughs> เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญแจกเขาตีแม่เฮ็ดบุญแจกเขาหาเจ้าของต่ออายุเด้อเออเฮ็ดบุญต่ออายุ
งานอยาก
สวัสดีอานนท์กินโกโก้เพื่อน
กินข้าว อยากกินข้าวเย็น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวแม่จัดให้ลูกนี่พี่หยิบปอเปี๊ยะกินเล่นก่อนไหมลูก กินไหมจะเอาไก่ชีสเหรอลูกเดี๋ยวแม่จัดให้
รอกินข้าวก่อน
อ้าวได้ได้เลยจัดไปลูกจัดไปเดี๋ยวแม่ทำให้นะครับ พี่หิวแล้วใช่ไหมเอาข้าวกล้องเอาข้าวกล้องกินข้าวกล้องลูกลูกไส้พวกกินพาคาข้าวกล้องให้กิน เออจัดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินของพี่ถ้วยอะไร ถ้วยไหนถ้วยนี้เหรอเอาทิชชู่มาเช็ดก่อนลูก นั่นทิชชู่อยู่ตรงใกล้ๆพัดลม หาข้าวหาน้ำให้ลูกกิน พอไหมลูกพอไหมเออมามาทิชชู่มาให้แม่เช็ดเช็ดก่อนเช็ดถ้วยเช็ดชามก่อน เช็ดถ้วยเช็ดชามก่อนมันอันนั้น เปียกมันเปียไหมดูดิ มันล้างน้ำไหมน้ำโอ้ยที่พูดได้ล้างถ้วยให้สวัสดีสวัสดีและสวัสดีหาข้าวหาปลากินข้าวได้อย่างกินแรงพี่น้องได้อย่างกินแรงแม่เพิ่งได้ปอเปี๊ยะได้ไก่ทอด มีอย่างอีกอู้มีแกงเห็ดตัวนี้ มีแกงซุปเห็ดซุปเห็ด มีซุปเห็ดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดใส่ถุงก่อน เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อกันไกลอยู่ไหนลูกกันไกลถือแวบแวบเมื่อกี้ บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  นี่พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวเห็นกับข้าวเราบ่ นี่โอ้เห็นจังไดกล่องไปใส่พี่เออข่อยจะบกเก่งมุ้งกล่อง จัดซะก่อนเดี๋ยวจัดแล้วก็อาจารย์ทายเดียว <laughs> ยิ้วมีแกงเห็ด มีไก่ทอดมีผัดเส้นมีผลไม้ มาเด้อเด็กน้อยมาเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันจ้า
อยากกินนี่
เดี๋ยวแม่เอาให้ เอาต้องตัดไก่ใส่แล้วก็ใส่น้ำซุปนะลูกนะ เออเดี๋ยวกันไก่หายอีกแล้ว เออ อิ้วชุดนอนนี่ละจ้าไปฮอดตลาดชุดนอนชุดเล่นชุดเที่ยวชุดอยู่บ้านชุดเดียวกัน นี่ไหมลูกตัดกันไก่ตัดชับชับไก่ชีสใช่ไหมลูก เอาไก่ตัดชับชับ เออเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นเออ เห็นบอพี่น้องมันยังอยู่นั่นอันนั้นนอนตื่นมากับห้องหายได้ยัง เอายังลูกที่เอายัง ที่เอายังลูก
จะร้องไห้ทำไม
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ ตัดเป็นคำคำให้พี่ๆเอาปอเปียะไหมลูก กินข้าวกินข้าว สวัสดีสวัสดีฟังฟังกำลัง ฟังฟังสินสุวรรณศักดิ์ทานข้าวกันจ้า
เอา
เอาน้ำซุป
เพื่อนอะไรนะ
คือปอเปี๊ยะลูกคือปอเปี๊ยะแม่กิน
ไม่ชอบปอกเปียก
อืม
อ่ะ
มันอร่อยอยู่อ่ะ
เพื่อน
น้ำซุปลูกต้มซุปเห็นเอานี้แล้วกันน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่อ่ะราดอ่ะ อ่ะช้อนส้อมอ่ะ เอาช้อนส้อมนะลูกเนาะหาข้าวหาน้ำให้ลูกกินจ้า กินข้าวเยอะๆนะลูกนะจะได้โตเร็วๆนะอ่ะอ้ำลูกอ้ำ อ้ำ นี่กินข้าว เออ กินข้าวอ้ำนั่งลงดีๆนั่งดีๆนั่งนั่งให้มันถูกลักษณะอย่านั่งอย่างนั้นนั่งโกงโกโกงโก สวัสดีครับก่อนสิลูกสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไร
ชื่อ อะไรนะคะ
ชื่อน้องหมูพีครับอืม ชื่อน้องหมูพีกินข้าวปากแดงเลย เอาเอาเอาหันมาทางแม่งั้นหันมาทางแม่เออเออพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว สองร้านคนดูจูฮุกกูรับประทานอาหารกันจ้า พอเพียงอย่างงองแงมาหาแม่มาลูกมา นี่แม่จะเอากับข้าวให้พี่ภูกิน พี่ภูไก่วิงแซบเอาไหมลูก ไปตลาดทำไมแม่ไปแป๊บเดียวโควิดมันเยอะ เขาไม่ให้เด็กไปตลาดเด็กลูกอยากไปตลาดน้ำ ลอยไปย้ำมันนอนบอกตื่นมาว่าเห็นแม่ไห้แบบนี้ เหตุค่ะ อย่าไห้อย่าไห้เดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่นหน้าบ้านไปไหม ไปดูดาวหน้าบ้านไปไหมคะเออลูกก็ห้องไห้ธงชัยใจแก้วสวัสดี เป็นไงเงินหน้าใครได้หรอไปมาสร้างกาแฟเด้อ นาริตะไม่ยอมใส่รองเท้าจะทำยังไงพ่อพาไปเดินเล่นแม่น้ำพุ่นอ่ะ คนลงคลิปสนันวันไหวผู้ใหญ่บ้านแถวเผาพาลูกกันขึ้นอันไปพักโรงแรมในอุดรเนาะหรือแถวใด พอเพียง อย่าห้องไห้เออไห้อยู่จ้าเนี่ย ไห้งางงอยู่นี่โอ้ยตาย เอานี้แม่ไม่ตัดแล้ววางเลยนะลูกปอเปี๊ยะเอาไหม แกงเห็ดเอาไหม ราดราดน้ำซุปเห็ดนะลูก เอออย่าไห้อย่าไห้ลูกอย่าไห้เดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่น เดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่น อย่าไห้อย่าไห้ลูก เอออุ้ยแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์พี่น้อง <laughs> แบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์สิได้อำลาผ้าจากจากไปด้วยไก่หนึ่งจานนะจ๊ะนะจ๊ะ จากไปด้วยไก่หนึ่งจานจ้าขอบพระคุณลูกค้าที่อุดหนุนกาแฟโกโก้ดีท็อก แบรนด์นาริตะแบรนด์ข้าวแบรนด์นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมอย่าเจ็บอย่าจนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง แม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า ปิดคลิปแล้วปิดคลิป
ปีละ
bye bye
ไม่ต้องดูละ
อ่ะ bye bye ปิดคลิปแล้วปิดคลิปเอาอยากโทรศัพท์กันแล้วปิดคลิปปิดคลิป โอ้
จะปิดนะ
เอาปิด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 ญาติกันแล้วญาติกันแล้วญาติกัน